เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ สวยๆคุ้มๆเลยราคามอไซค์ครับไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลกลางค่ำกลางคืนปลอดภัยหายห่วงครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝนครับ ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆครับสีสันก็ตามรูปนี้เลยครับมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างนะครับตัวสี โดยรวมแล้วยังโอเคครับไม่น่าเกลียด ตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย บอดี้เดิมๆเลยไม่มีรอยชนนะครับ คานหน้า คานในครับยังดูเดิมๆครับรอยพับรอยอาร์คโรงงานอยู่ครบไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยชน รถบ้านแท้ๆเลยครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น เครื่อง หนึ่งจุดห้า ครับน้ำมันล้วนเงียบกริบน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเครื่องดีมาก ไม่เคยแก๊สครับ เกียร์ออโต้เขานิ่มนวลไม่มีกระตุก เบาะผ้าสภาพดี ช่วงล่างก็ยังดีนะครับเดี๋ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง อย่างอื่นก็โอเคครับพร้อมใช้งานมีตำหนินะครับเจ้าของแจ้งไว้ให้เรียบร้อยครับเราได้ พิจารณาชั่งน้ำหนักนะครับมีงานเก็บคือโช้คหน้าเสียครับ อย่างอื่นก็พร้อมใช้ ห้องโดยสารสะอาด ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆครับคันนี้สวยๆคุ้มๆ ไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับภาษีหกหกไม่ขาด สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับต้องไปดูกันก่อนเท่านั้น ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ